วันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นะครับ เป็นวันพุธ น้องช้อนเงิน เด็กหญิงธัญชนกมโนรัตน์ จะไปเรียนหนังสือชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันแรกนะครับ เป็นวัน ที่เป็นสิริเป็นมงคลอย่างมาก ตอนนี้อายุกี่ปีลูก อายุกี่ปีครับ
เดี๋ยว มัน
อายุกี่ปี12 ปีหรือ11 ปี 11 ปีเต็มเนาะ วันที่ 22 กรกฎาคมเนี่ยเขาก็จะอายุ 12 ปีนะครับ ลูกสาวคนดีของนายกเอกอมรมโนรัตน์ คุณแม่ศิริการมโนรัตน์ ครูประจำชั้นวันนี้ครูปีนี้คือใครลูก ครูกาญจนาใช่ไหม นี่บริวารเขานะครับนี่คือบริวารเขา ไปทางโน้นลูกไปต้นโน้นไปเฟื่องฟ้าเขาเตรียมตัวจะไปโรงเรียนนะครับ ทางโน้นทางโน้น ต้นเฟื่องฟ้า ให้มีสติปัญญา หลักแหลมปราดเปรื่องเฉลียวฉลาดสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลูก หันหน้าทางนี้ลูก นี่บริวารเขา แล้วก็บรรยากาศเช้าๆของวันที่ 1 กรกฎาคมนะครับ หมามีกี่ตัว หมามีกี่ตัวครับ <laughs> ช้อนเงินได้เลี้ยงหมาไหม ตัวนี้ไปด้วยเรียกตัวนี้ไปด้วยเรียกตัวนี้ไปด้วย ดูบริวารเขาครับ บรรยากาศวันที่ 1 กรกฎาคม 2563 นะครับ ช้อนเงินเตรียมตัวจะไปเรียนหนังสือนะครับ บรรยากาศทุ่งไร่ท้องนา ต้นไม้ต้นนี้นะครับชี้ลูกเดินมา มาต้นไม้ต้นนี้ที่เกิดพร้อมกับหนูลูกยับมา ท่านผู้ชมครับต้นไม้ต้นนี้เป็นต้นไม้ที่เกิดพร้อมกันนะครับ คือ ต้นยางนา ช้อนเงินนี่เกิดวันที่ 22 กรกฎาคม 2551 จับลูกจับอะไรได้ดูโอบไหมใครโตกัน <laughs> นี่นะครับ เป็นต้นไม้ยืนต้นที่มีความ อุดมสมบูรณ์นะครับ อายุเท่ากันนะครับ ปลูกปี 2551 ช้อนเงินเกิดเดือนกรกฎาคมต้นนี้ปลูกเดือนสิงหาคม มองลูกมองต้นสูงไหมสูงไหมครับ มองขึ้นไปชี้ไป นี่นะ เกิดพร้อมกัน ครับเด็กหญิงธัญชนกมโนรัตน์นะครับ
พอแล้ว
ทำไมเดินไปเหรอลูก
หนูรอเพื่อนข้างหน้า
เพื่อนที่ไหน
ไม่ว่าง ไม่ว่าง
ช้อนเงินไปโรงเรียนนะครับ เอาลายายบอกยายด้วยหวัดดียาย รักกัน หวัดดียายดีๆนะลูกหวัดดียายบอกขอพรจากยายลูก มีการของเงินอีก <laughs> ได้เงินหรือยังลูก ได้เงินหรือยังครับ โอ้แม่บอกว่าให้101ใช่ไหม101 100เอา110 บาทก็ได้ลูก
ไม่มีเหรียญเลย
นี่ไงเหรียญห้า เดินไปเหรอลูก
ยังไงลูกจักรยานตั้งแต่ยี่ห้ออะไร ยี่ห้อเดียวกัน
เก่งนอนยางไป เอาไปส่งเอื้อยเร็วไปส่งเอื้อยเร็ว ส่งเอื้อยไปเรียนหนังสือไปวัด เอาวิ่ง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  จักรยานเจ้าของลุงแปะเอาไป มันมีที่นั่งไหมลูก อ้าวทำไมไหว้พ่อตรงนั้น <coughs> สงสัยคิดได้ โอ้ยจักรยาน ช้อนเงินไปเรียนหนังสือแล้ว